สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว แอล ดี เอ เลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันสวยแค่ไหนเนาะ มาเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะคะ ว้าว มาเครื่องแบบ ร้อนๆเลย นี่คือเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แคปโฟนะคะ ราคาผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า ตัวนี้จัดเต็มมาแต่งซิ่งมาแล้วนะคะล้อแม็ก อ่า ดูก้นดูก้นนะคะ ตัวท็อปมีกล้องกล้องหลังนะคะ สวยงาม ไปแล้วเรามาดูข้างในนะคะ มาใหม่ๆเลยนะคะ ฟังเสียงฟังเสียง อ่า ตัวนี้วิ่งไปอยู่สี่หมื่น สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสามกิโลเองเท่านั้นนะคะ หน้าจอ นะคะ สัมผัส ว้าว ไฮโซก็เก๋มากเลยค่ะ สวยงาม อ่า นะคะ แล้วก็มาดูข้างหลังเนาะ จะกว้างขนาดไหนจ้ะ ดูนะคะ นี่คือรถเพิ่งมานะคะ สวยขนาดนี้ถ้าล้างออกมาจะสวยขนาดไหนคะ อ่า นะคะ ใครสนใจนะคะก็ ทักแชทมาได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยเนาะ เต็นท์ของเราอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ ท๊อปรถสวยปราจีนบุรีสาขาหนึ่งนะคะ ก็ มาพบกับเซลล์จุ๋มได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมีคันไหนเข้ามาอีกนะคะ